เอาละครับจังหวะนี้ทางพีทีระยองครับบอมยาวขึ้นมาครับ บอลอยู่ตรงกลางสนามอลิซาริโฟวิชขึ้นโขกแล้วมงคืนหลังจังหวะนี้ไม่ดีครับอภิวัฒน์ เขมโคนเก็บได้หน้ากรอบเขตโทษแล้วชิปลูกนี้เข้าไปเลยครับโอ้โห พีทีระยองครับขึ้นนำสมุทรปราการที่บ้านเลยครับสามประตูต่อศูนย์ครับได้ประตูจากอภิวัฒน์ เพ็งประโคนครับ อาริซาริโฟวิชวันนี้พลาดคนเดียวเลยครับสามลูกครับ โอ้เป็นแฮตทริกครับในการผิดพลาดวันนี้ครับ โอ้แกมงกลับแล้วบอลมันไม่ไปไหนครับเหมือนไปตั้งให้อภิวัฒน์นะครับแล้วยิงลูกนี้นี่โอ้โหเหนือชั้นจริงๆครับ ชลบุรีครับเก็บบอลได้ตรงแดนกลางครับแล้วครอสยาวเข้ามาในจังหวะนี้เกิกฤทธิ์ครับเก็บบอลได้ในกรอบเขตโทษให้มาที่วรชิตคืนกลับมาไคออนวิ่งมายิงเข้าไปเลยครับโอ้โห ชลบุรีครับพลิกขึ้นนำการท่าเรือเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับแล้วไคออนโชว์เต้นแซมบ้าเลยครับ โอ้ลูกนี้เป็นความยอดเยี่ยมของทางชลบุรีเลยครับบอลนี่ประมาณสามจังหวะเท่านั้นครับเกิกฤทธิ์จับได้แล้วให้มาวรชิตแล้วคืนมาไฮซันไคออนวิ่งมาแปรครับ เป็นประตูสุดสวยอีกลูกหนึ่งนะครับประจำสัปดาห์นี้ครับลูกยิงของแฮร์ริสันไคออนครับ อยู่ที่คู่เดิมนะครับระหว่างการท่าเรือกับชลบุรีครับแล้วบอมยาวขึ้นมาครับจังหวะนี้ชลบุรีทางวรชิตเก็บบอลได้ในกรอบเขตโทษผู้เล่นการท่าเรือหัวทิ่มไปคนหนึ่งแล้วตัดเข้ามายิงเรียบร้อยครับโอ้โหวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญครับทำประตูให้ชลบุรีครับบุกขึ้นนำการท่าเรือ หนึ่งศูนย์ ครับโอ้เป็นบอลยาวอีกแล้วครับ ครอสเข้ามาโอ้โหแล้วเอเลียสดอนล็อกนี่ไปไหนครับเนี่ย โดนหลอกล้มกิ้งล้มหงายเลยครับ ต้องชมความยอดเยี่ยมของวรชิตด้วยนะครับเป็นดาวรุ่งที่มีความนิ่งสูงมากครับตัดเข้ามาล็อกไปสองคนแล้วยิงจ่อๆจังหวะนี้เข้าไปเลยครับ จังหวะนี้ครับเชียงใหม่ครับได้บอลหน้ากรอบเขตโทษของเมืองทองให้มาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหบอลเสียบเสาเข้าไปเลยครับโชติพัฒน์พุ่มแก้วครับทำประตูให้ทางเชียงใหม่ เอฟซี ครับขึ้นนำ เอส ซี จี เมืองทองครับในช่วงนาทีที่ ยี่สิบ ครับบอลแค่สองจังหวะเท่านั้นนะครับโอ้โหเราได้ปั่นหน้ากรอบเขตโทษจังหวะนี้นี่หมดปัญญาของดังวันลำครับ มาดูประตูสุดสวยประจำสัปดาห์นี้ครับคาราบูเอครับจับบอลได้แล้วล็อกหลบทีนึงแล้วยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โห บอลนี่รุนแรงจริงๆครับ พุ่งเสียบตะข่ายเข้าไปเลยครับจังหวะนี้ครับ คาราบูเอครับโอ้โหแนวรุกต่างชาติของราชบุรีครับ แผงฤทธิ์แล้วครับ จักรพันธ์พรใสเก็บบอลได้ตรงกลางสนามแล้วให้มาโอ้โหล็อกทีนฤพลวายหลังเสียเลยครับแล้วยิงลูกนี้บอลพุ่งเป็นจรวดเลยครับ และนั่นนะครับก็คือ ห้า ประตูสุดสวยของศึกโตโยต้าไทยลีกในสัปดาห์ สิบแปด ที่ผ่านมาครับ คุณผู้ชมชอบประตูไหนนะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่บริเวณด้านล่างนี้เลยนะครับส่วนสัปดาห์หน้าจะมีประตูสวยๆประตูไหนมาฝากคุณผู้ชมอีกก็ฝาก Subscribe และติดตาม TNN ของเราไว้ด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ